คุณพ,พันดานะครับคุณพันดาเป็นพื้นแพ้ค่ะพื้นแพ้ค่ะแพ้เห็นบอกแพ้อาหารแพ้อาหารด้วยค่ะแพ้อะไรบ้างคะไข่มดแดงอืมเอม,ม,มันปูมันก้งมันกุ้งตัวอ่อนของพึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมกินของแปลกๆหมดเลยฮะอ๋ออยู่ต่างจังหวัดค่ะเป็นเด็กต่างจังหวัดทําไมวันตอนไหนถึงไปรู้ว่าตัวเองแพ้พวกนี้ตอนอายุ15ค่ะอตอนอายุอืบห้เริ่มอยากจะทานาาก็เลยไปลองทานดูครับพอทานเข้าไปปั๊บเป็นยังไงฮะพืนขึ้นค่ะพืนขึ้นแบบเยอะไวด้วยแล้วก็ตาบวม โอ้ขึ้นถึงตาเลยใช่ค่ะตาบวมคือตามตัวเนี่ยขึ้นแน่ๆละขึ้นแน่ๆค่ะอ่าแล้วขึ้นถึงตาค่ะแล้วทํายังไงฮะตอนนั้นต้องทานยาค่ะทานยาแก้แพ้ช่วยถ้าถ้ายุงกัดก็บวมอ๋อยุงกัดก็บวมจะแพ้ยุงเหมือนกันแพ้ยุงเหมือนกันแมงวันตอมบวมไหมฮะไม่ค่ะอัอันนั้นเน่าแล้วอันนั้นเน่าแล้วนะมีแพ้อย่างอื่นอีกไหมฮะ ก็จะเวลาร้อนๆค่ะอากาศร้อนอากาศร้อนก็จะผื่นขึ้นเวลาไปเกี่ยวข้าวค่ะเกี่ยวข้าวก็จะผื่นขึ้นตามในร่มผ้าแล้วก็อากาศหนาวๆที่บ้านอยู่บนดอยอากาศหนาวประมาณ5ถึง10องศาพิจูโลกมีดอยด้วยฮะมีค่ะมีดอยด้วยค่ะโอ้ดีจังเลยประเทศไทยเราตอนอาบน้ำต้องอาบตอนเที่ยงวันหรือไม่ก็ถ้าเย็นๆใบใบไปต้องต้มน้ำอาบตลอด เออแพ้อากาศเย็นเนอะใช่เออโชคดีไปไม่ต้องไปต่างประเทศอ่ะเสร็จแล้วใครบอกว่าบิมจะช่วยได้ตอนตอนนั้นมารู้จักบิมสีเขียวเราไม่ได้คิดว่าเราจะแพ้ผื่นแพ้อะไรแต่เราอยากทานเพราะปรับภูมิคุ้มกันปรับสมดุลในร่างกายแล้วก็ทราบจากไหน่ะพี่เขาแนะนำมาอ๋อมีคนแนะนำเคยเข้ามาในบริษัทนี้พอดรบอกว่าตัวสีเขียว ค่าซิลเมะเล็งได้ถูกตรงนี้เลยเราต้องการตรงนั้นทําไมะกลัวเป็นมะเร็งะกลัวล<ะ>ค่ะกลัวมากอตอนทํางานอยู่โรงงานตัวเองเป็นคนอ,บอวบๆหน่อยครับแล้วพอมาผอมช่วงหนึ่งแล้วจะจับตรงนี้เจอเจอกระดูกแต่เราไม่แน่ใจไปหาหมอก<อ>ลัวเป็นมะเร็งให้หมอตรวจให้<อ>หมอบอกไม่ใช่กระดูกบอกหมอตรวจให้หน่อย กลัวจริงๆโอ้คือกลัวไอ้โรคมะเร็งนี่เลยโดยเฉพาะเลยโดยเฉพาะเลยค่ะพอเจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถต้านเซลล์มะเร็งได้ใช่ค่ะก็เลยเริ่มทานเลยเริ่มทานเลยคือยังไม่ได้คิดถึงเรื่องภุมมแพ้ไม่ได้คิดค่ะตรงนั้นคิดว่าแม่ก็เป็นใครก็เป็นสงสัยจะเป็นกรรมพันธุ์คงไม่หายใช่เสร็จแล้วทําไงฮะเพราทานไปสักพักพอไปเจออากาศร้อนๆมันก็ขึ้นขึ้นมันก็ไม่หายทานวันละ เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งทานเช้าหนึ่งตัวสีเขียวเอ่อทานไปเท่าไหร่จนถึงไปไปพิสูจน์ว่าเอ๊ะอากาศร้อนก็ยังไม่อาทิตย์เดียวอ๋อแค่อาทิตย์เดียวแล้วผื่นก็จะขึ้นก็ยังขึ้นอยู่อ่าแล้วก็เลยมาคิดเดี๋ยเอ๊ะพวกอาหารที่เราเคยแพ้เราก็ไม่ได้ทานแต่ทำไมยังมีผื่นขึ้นอยู่เพราะผื่นก็เป็นเป็นหนหายอยู่แล้วแต่มันจะขึ้นขึ้นเยอะหน่อยก็เลยไปปรึกษาพี่เขาว่าทำไม ถึงเปลี่ยนอย่างนี้ออพี่เขาบอกว่าต้องลองเปลี่ยนดูบีมสีชมพูกับน้ำมังคุดเพราะว่าอาการของเราจะไม่ใช่แบบอ้ไนั่นแล้วมันจะต้องมีอะไรสักอย่างนึงไม่ใช่ภูมิแพ้ใช่อาจารย์นนไม่ใช่ครับครับอันนี้เป็นอาการของการแพ้ภูมิตัวเองมากกว่านะฮะแพ้ภูมิตัวเองแล้วก็มีอะไรมากระทุ้งนิดนึงมันก็เกิด เกิดมากไปนะครับ mm hmm. ถ้าการภูมิแพ้แล้วถ้าการภูมิแพ้ก็เราจะมักจะพูดถึงการภูมิแพ้อากาศครับน,นะฮะแต่แนี่นี่คือการแพ้ภูมิเกิดอาการคันอยู่ตามผิวหนังเนี่ยนะครับ <Okay. S 1> เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีอาการเหล่านี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจากไม่มีทีเฮลเปอร์หนึ่งหนึ่งมากเกินไปก็มี TH2 สองมากเกินไปหรือ t h เสิบเจ็ดมากเกินไปปิตวภัณฑ์ของเราที่จะลดสามตัวนั้นได้ ก็คือน,น้ำมังคุดนะฮะ uh huh. ถ้าเราไม่รู่วมแพ้อะไรนะรกินน้ำมังคุดจัดการได้หมดเลยนะครับ oh. ทีนี้อย่างกรณีนี้ถ้าเราชินสีชมพูร่วมด้วยมันก็จะไปลด th t s 1 <Ừ>. <S ซึ่งจะเกิดเป็นตัวตัว,ตวที่ทําให้เกิดอาการคันตามผิวหนังได้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นการควบคู่กันร,ระหว่างสีชมพูกับน้ำมังคุดมันก็คือสูตรสาเร็จสูตรสาเร็จอ๋อ,อก,ก็เลย เอาสูตรสีชมพูประทานกับน้ำมังคุดใช่ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างครับได้อาทิตย์หนึ่งผื่นยุบหายไปอก็เลยเออพื่นยุบแล้วทานบ้างไม่ทานบ้างอาตามธรรมดาใช่ก็ผื่นเรายุบแล้วเราก็เลยทานบ้างไม่ทานบ้างไม่คือถ้าเป็นยาเนี่ยหมายถึงว่าถ้าหายหรือหมดหมอก็จะไม่ต้องให้ทานต่อถูกไหมฮะ แต่อย่างกรณีเนี้ยก็คือทานบ้างไม่ทานบ้างใช่ค่ะแล้วผื่นก็กลับมาอีกอ๋อกลับมาอีกก็เลยไปปรึกษาพี่เขาใหม่บอกทําไมทานแล้วยังมีผื่นขึ้นมาอีกพี่เขาบอกแล้วทานยังไงอ่าก็เลยทารบ้างไม่ทานบ้างตอบแบบเบาๆหน่อยเ็ารู้ตัวนี่ฮะรู้ตัวเสร็จแล้วพี่เขาบอกว่าต้องทานต่อเนื่องนะเพราะของของเราอ่ะไม่ใช่ยา ต้องทานต่อเนื่องอก็เลยทานต่อเนื่องมาเดือนครึ่งน้ำมังคุดเช้าครึ่งซองเย็นครึ่งซองก็บีมสีชมพูก็เชา้ชาสองเย็นสองค่ะคราวน,นี้เริ่มต่อเนื่องจริงจังค่ะเดือนครึ่งค่ะเดือนครึ่งแล้วผื่นก็หายอขอบคุณมากครับ